เห็นตลกรอทนอวิ่งคล่อมเลนพ่นน้ำลายกระเซ็น เบี่ยงเบนข้างข้างผู้ปู นี่หรือเสาหลัก โคนหักอย่างน่าอดสู้ใบสั่งใคร ก็รู้เขาอยู่กันเป็นกวนกวน ทั้งททมและปชปออกมาเป็นโครงเล่นละครลายโรงเชื่อมโยงกันเป็น ขบวนปกป้องอำนาจที่เคยผูกขาดออกมาตีรวนเพราะผลประโยชน์ล้วนๆของเจ้าของกวนตัวจริง น่าอนาถประเทศเหมือนเป็นของเล่น ไร้กฎไร้เกณฑ์เหมือนเช่นเด็กเล่นละครลิง สารเอ็นโอนหัก สื่อหลักปิดปาก
ไม่ถูกต้อง ตามระเบียบรัฐธรรมนูญนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่แหละครับเราจะต้องมารวมพลกันนะรวมพลกันเพื่อรวมพลแล้วเดินทางไปที่สภ.ธัญบุรี แจ้งความดำเนินคดีกับ6ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ที่ได้ลงมตินะว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่2กุมภาพันธ์นั้น ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญครับนี่แหละครับ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ6คนกำลังปล้น นะปล้นสิทธิในระบอบประชาธิปไตยของพ่อแม่พี่น้องนะครับผมขอย้ำนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นสีเสื้อใดนะครับผมขอกราบเรียนเชิญทุกท่านที่ไปใช้สิทธิ์มาแล้วแล้วเรากำลังจะถูกปล้นสิทธิ์อันนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารวมพลณหน้าชุมชนพฤกษา2นะครับเสร็จแล้วเราจะเคลื่อนพลไปที่สภ.ธัญบุรีเพื่อแจ้งความดำเนินคดีนะครับผมขอย้ำนะครับนะขอย้ำนะครับว่าเรากำลังถูกปล้นอำนาจอธิปไตยประชาธิปไตยในตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นขอกราบเรียนเชิญครับพ่อแม่พี่น้องที่รักประชาธิปไตย ที่มีประชาธิปไตยในหัวใจนะครับครับพ่อแม่พี่น้องครับประชาชน20กว่าล้านคนที่ไปใช้สิทธิ์ การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่2กุมภาพันธ์นี้ จะมาโดนคน6คนนะครับนะมาตัดสิทธิ์มาลงมตินะเกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยถ้าท่านมีประชาธิปไตยในหัวใจท่านรักประชาธิปไตยนะครับต้องมารวมพลครับมารวมพลกันนะชุมชนพฤกษา2นะครับเพื่อที่จะได้เคลื่อนพลของเราไปที่สภ.ธัญบุรีแจ้งความดำเนินคดีครับนะกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ6คนนะครับครับขณะนี้ก็เวลา 8 นาฬิกากว่าแล้วนะครับนะที่ผมได้นัดหมายท่านไว้ว่า 2 โมงเช้าหรือ 8 นาฬิกาครับท่านที่สำเร็จท่านที่เสร็จจากภารกิจของท่านแล้วนะครับแล้วท่านจะรวมพลกับชุมพวกเรานะครับที่จะเดินทางไปแจ้งความนะก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านณโอกาสนี้ครับขอบคุณมากครับ
ปิดปากตายนิ่งบ้านเมืองถูกทุบทอดทิ้งพวกปลิงสูบเลือดแหลกลานสงสารประเทศของเรายับเยินปนปีสักดินา ย่ำยีเพราะมีแต่คนใจมารลุเกินอำนาจลงรสชาติของเผด็จการตุลาการรัฐประหารบ้านเมืองเลยลุกเป็น ไฟ
หมาเนี่ยที่บ้านผมมาเลี้ยงไว้นี่นะ ผมไม่ให้ความรักมันเท่าเทียมกันเนี่ยให้อาหารไม่เท่ากันเนี่ยมันกัดกันชิบหายเลย แล้วคนเนี่ยที่อยู่ในประเทศเนี่ยถ้าไม่มีความยุติธรรมมันจะอยู่กันได้ยังไง ถ้าเราคิดกันไม่ออกนะให้ไปศึกษาที่หมาดูแล้วจะรู้ว่าความยุติธรรมเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน ความยุติธรรมไม่มีเนี่ยความสามัคคีไม่เกิดนะ ยังไงยังไงกันแล้วแต่ถ้าไม่มีความยุติธรรมเนี่ย ก็คงจะต้องตัดสินด้วยกำลังเจ้าอย่างนั้นกันหรือ
บอกว่ากล่าวผมไม่บอกว่าเป็นสีเสื้อไหนนะไม่จำเป็นครับทุกสีเสื้อนะครับไปครับไปใช้สิทธิ์ของท่านไปปกป้องสิทธิ์ของท่านนะที่กำลังถูกลุกลานนะถูกลุกล้ำถูกปล้นนะครับถูกปล้นเพราะฉะนั้นนะครับไปนะครับทุกท่านนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสีเสื้อไหนสีเสื้อใดนะครับขอให้ ท่านรักประชาธิปไตยมีประชาธิปไตยในหัวใจนะครับนะที่ท่านกำลังถูกปล้นนะจาก6ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับโดยการลงมติว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่2 กุมภาพันธ์นั้นไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะเราต้องไปแจ้งความเพื่อร้องทุกข์ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่สน.ธัญบุรีครับขณะนี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่มีใจเป็นธรรมแล้วก็มีใจประชาธิปไตยทุกคนนะครับ นี่คือภาคประชาชนนะครับเราไม่แบ่งสีเสื้อและอะไรเราภาคประชาชนจริงๆทำไมล่ะที่เรามาเคลื่อนพลทำไมวันนี้เราจะไปแจ้งความที่สภ.ธัญบุรี ให้พ่อแม่พี่น้องนะต่างประเทศก็ดีหรือในประเทศก็ดีต้องโปรดจับรับรู้ไว้ว่าเราโดนปล้นสิทธิ์ครับ เมื่อวันที่2 กุมภา เราสา พี่น้องมาจากต่างประเทศก็มีญาติผมเนี่ย พาลูกน้องมา6 คนเสียค่าเครื่องบินเท่าไหร่มาลงคะแนนเสียงเพื่อเลือกสส แต่ผลที่สุดปั๊บตุลาการแค่5 คน 6 คนกับบวกกับมหาลัยอาจารย์มหาลัยคนหนึ่งไปฟ้องเนี่ย ถามว่า20 กว่าล้านเสียงเนี่ยผมอยากจะถามพ่อแม่พี่น้อง ที่มีใจในประชาธิปไตยว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ6 คนเนี่ยท่านตัดสินถูกหรือเปล่า ถ้าท่านตั้งธงไว้ก่อนท่านก็บอกประชาชนไปเลยว่าท่านตั้งธงไว้แล้ว นายกกต.อีกคนหนึ่งสมชายสิทธิยากรเนี่ย ท่านไปต่างประเทศเนี่ยแล้วท่านไปหอเอ็นเมืองซีซ่าเนี่ยเพราะงานใหญ่ที่ต้องเอ็นอ่ะผมพูดคำนี้หมายความว่ายังไงพ่อแม่พี่น้อง
ลงคะแนนเสียงทำตามหน้าที่ของประชาชนใช่ไหมฮะ แต่เรามาถูกลงโทษ ในลักษณะแบบนี้คือคนที่น่าจะถูกลงโทษเนี่ยมันไม่ใช่ประชาชนที่ออกมาเลือกตั้งนะฮะจะต้องเป็นกลุ่มที่มาขัดขวางการเลือกตั้ง หรือกกต.เองก็ดีที่ไม่สามารถทำการเลือกตั้งให้เด็ดให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับอย่างเรียบร้อยคือมันเป็นหน้าที่ของกกต.และหน้าที่ของภาคประชาชนอย่างเราและทุกๆคนเนี่ยฮะออกมาทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วอย่างสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะฮะแต่เรากลับถูกลิดรอนสิทธิของเราถูกลิดรอนเราไม่รู้จะพูดยังไงฮะเราความยุติพวกเรามาอย่างเงี้ยต้องการความยุติธรรมขอแค่ความยุติธรรมความเท่าเทียมกันเท่านั้นนะที่ประชาชนจะต้องได้รับอย่างเท่าเทียมกันอย่างเสมอภาคไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรก็ ถูกไปหมดเลยทำอะไรไม่เคยผิดเลยฮะขัดขวางการเลือกตั้งเนี่ยเป็นอะไรที่น่าละอายต่อชาวโลกทั้งหลายทั้งมวลเลยนะครับ
คว มเป็นธรรม เมื่อไม่เป็นธรรม สังคมอยู่ได้อย่างไร เมื่อตราชู อ่อนไหว และแกว่งไกว โอ้หนอเมืองไทย ใหญ่ไม่มีกฎเกณฑ์ ขาวเป็นดำ อยุติธรรม มากมายหลายเหตุให้เห็น ใช้ตราชูประหัตประหารก่อเวร ประชาลำเค็ญเพราะไรเกณฑ์กติกา เมื่อไม่มีความเป็นธรรม สามัคคีย่อมไม่มีมา ดัง ฟากฟ้าไรดวงดารา อาณา มืดมัวทั่วไทย ความเป็นธรรม จะต้องเป็นธรรม คำจุนชาติไว้ ทั่วอาณา ความทองของไทย จดจำใส่ใจ ให้มีความยุติธรรม เมื่อไม่มีความเป็นธรรม สามัคคีย่อมไม่มีมา ดัง ฟากฟ้าไรดวงดารา อาณา มืดมัวทั่วไทย ความเป็นธรรม จะต้องเป็นธรรม คำจุนชาติไว้ ทั่วอาณา ความทองของไทยจดจำใส่ใจ ให้มีความยุติธรรม ทั่วอาณา ความทองของไทยจดจำใส่ใจ ให้มีความยุติธรร
ลงมติว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์นั้น ไม่ถูกต้องตามระเบียบเพราะพ่อแม่พี่น้องครับท่านที่ไปใช้สิทธิ์มาท่านจะยอมหรือครับท่านจะยอมไหมครับนะถ้าท่านไม่ยอมท่านต้องออกมารักษาสิทธิ์ของท่านอีกครั้งหนึ่งนะไป รวมพลกันนะที่สว.ธัญบุรีวัน
พี่น้องทั่วประเทศไทยนะคะ ในประเทศไทยตอนนี้มีปัญหามากมาย ในระบบประชาธิปไตยต้องมีการเลือกตั้ง เมื่อการเลือกตั้งแล้ว แต่ต้องมีปัญหาทำไมคนไปเลือกตั้งทำไมมันถึงผิด ทำไมถึงมีการให้เป็นโมฆะ ทั้งที่มีพระราชกฤษฎีกาออกมาทำถูกต้องทุกอย่าง แล้วอยู่ๆนะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะมาตัดสินว่าเป็นโมฆะ มันไม่ใช่แล้วมันเป็นอะไรที่ประเทศไทยเราถอยหลังและเป็นองค์กรอิสระแบบนี้เราไม่ขอรับในองค์กรอิสระที่มาตัดสินแบบนี้ ถูกต้องตามนะระบอบประชาธิปไตยต้องมีการเลือกตั้งแล้วเข้าสู่ระบบการเลือกตั้งทุกคนก็ไปเลือกตั้ง คน20กว่าล้านเสียง แล้วก็คนไม่กี่คนที่พยายามไปกีดขวางการเลือกตั้ง ไม่ให้มีการเลือกตั้งไปปิดหีบ กกต.ต้องจัดการทุกอย่างไม่ใช่เป็นความผิดของ เป็นความผิดทุกอย่างแบบนี้เป็นหาว่าเป็นความผิดต้องมีการโมฆะซึ่งเหตุผลต่างๆมันไม่ใช่แล้วเป็นเหตุผลที่ประชาชนคนไทยไม่สามารถที่จะรับตรงนี้ได้เราจึงพร้อมใจกันไปแจ้งความทั่วประเทศ
ยัดเยียดประชาชน ให้ยอมรับสิ่งไม่ต้องการ คนผู้น่าสงสาร
ประชาธิปไตยต้น
นั้นก็คือประชาชนไทย
ประชาธิปไตยจากพ่อแม่พี่น้อง 20 กว่าล้านเสียงนะครับ
ต่างก็ทนเจ็บช้ำเพราะการกระทำของผู้ยิ่งใหญ่
เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ผู้ที่อ้างกฎหมาย
แต่ มี
ตัดสินในความยุติธรรม
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ 6 คนนะครับ 6 คน
แต่สิ่งที่เราได้เห็น
ดำเปี้ยงลงมติว่าการเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์ไม่ชอบด้วยระเบียบ
มิได้เป็นดังที่กล่าวมา ยุติธรรมที่ว่า
รัฐธรรมนูญนะครับนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อยู่ที่ตาช่างแล้วมันเอียง
เป็นการปล้น ประชาธิปไตยจากพ่อแม่พี่น้อง
อย่างเห็นได้ชัด เป็นประวัติศาสตร์การเมืองไทย ทุกสิ่งที่เป็นไป จะลึกไว้ชั่วกาลนาน ยุติธรรมจริงๆตุลาการศาลรัฐธรรมนูญช่างยุติธรรมจริงๆต้องยอมรับว่ายุติธรรม เหมือนแม่ปูเดินไป บนพื้นทรายให้ลูกเดินตาม ทั้งที่ทั่วเขตคำต่างก็รู้ปูเดินไม่ตรง ยุติธรรมจริงๆตุลาการศาลรัฐธรรมนูญช่างยุติธรรมจริงๆต้องยอมรับว่ายุติธรรม เหมือนแม่ปูเดินไป บนพื้นทรายให้ลูกเดินตาม ทั้งที่ทั่วเขตคามต่างก็รู้ปูเดินไม่ตรง
ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนเคหะคลองหกที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้นะครับนะเป็นเสียงเชิญชวนนะครับวันนี้นะครับเป็นวันแจ้งความแห่งชาติ วันที่1 เมษายนนะเป็นวันแจ้งความแห่งชาติทำไมถึงต้องไปแจ้งความเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็เรา นะผู้ที่ไปใช้สิทธิ์เมื่อวันที่2 กุมภาพันธ์นะครับ กำลังโดนครับโดน6 ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ปล้นประชาธิปไตยไปนะครับปล้นประชาธิปไตยไปเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับท่านได้ยินเสียงแล้วท่านอาจจะติดภารกิจเดี๋ยวท่านเสร็จสิ้นภารกิจของท่านไปสมทบกันที่สพอธัญบุรีนะครับเพื่อแจ้งความกล่าวโทษร้องทุกข์ ประชาชนคนไทยทั้งประเทศไทยส่วนใหญ่ต้องการ ประชาธิปไตยต้องการให้มีการเลือกตั้งนะครับนะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเสร็จสิ้นภารกิจของท่านนะ เดี๋ยวพบกันนะครับไปบรรจบพบกันที่สพธัญบุรีนะครับนะเพื่อแจ้งความดำเนินคดีและแจ้งความกล่าวโทษร้องทุกข์6 กก6 ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับนะขอกราบเรียนเชิญครับไม่จำเป็นต้องไปเสื้อสีไหนนะครับเสื้อสีอะไรเราต้องไปรักษาสิทธิ์ของเรานะครับนะไปรักษาสิทธิ์ของเราเรากำลังถูกปล้นสิทธิ์นะครับสิทธิ์ในระบอบประชาธิปไตยนะครับขอกราบเรียนเชิญทุกท่านผมไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเสื้อสีแดงครับขอกราบเรียนเชิญทุกสีเสื้อนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
โอ้ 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 พอสาทก ยกเรื่องเด่น ให้คนเห็น เป็น กุศล คน ดีเสรีชน โอทิศตน เพื่อชาติไทย เส้นทางที่ทำมา คือประชาธิป ไตย สยามมีชาติใคร จึงฟันไฟ ในเสรี ปลูกข้าวให้เขากิน น้ำตาริน ไร้ศักดิ์ศรี ปวดร้าวเขาเขียนตี รับใช้ฟรี ทุกขั้นตอน พระองค์เจ้า ปริศดา พระองค์เจ้า ปริศดางเขียนข้อทางวางอักษร มอบอำนาจให้ราษฎร รอหาย้อนอย่าด่วนทำ ต่อมา เล่งสีจันทร์ รวมคิดกัน ให้สม คำ หวังเปลี่ยนอำนาจนำ แต่ชอกช้ำติด ตารางเส้นทางไม่เคยขาด คณะราษฎรรวมทาง รวมพล จัดคนวาง ต่อเส้นทาง ประชาธิปไตย ปรีดี ปรีดีพระนมยงค์ ผู้ยืนยง แห่ง สมัย จับ
เราไม่ยอมรับคำตัดสิน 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 เฮ้ยลุกครับ เราไม่ยอมรับคำตัดสิน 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 เราไม่ยอมรับคำตัดสิน
ของไอ้ตลก ของคณะตลก
ทำไมมันเสียงมันออกค่อยลงค่อยลงคนละโขงเฮียสีไม่เอาคนละโขงมา
เราไม่ยอมรับคำตัดสิน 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 ผลงานใครนี่ผลงานใคร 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 เราไม่ยอมรับคำตัดสิน เราไม่ยอมรับคำตัดสิน
ลายเทพ
เขาได้กี่คนคะ เขาได้หมดไหม เอามาเลยหมดเลยค่ะเอามา ใช่เรามาแจ้งกัน
เข้าหลังใหม่
เราอยากได้ห้องพักเลย
อยู่ข้างนอกร้อนมากแล้วพี่เราเป็นบอกว่าพี่ร้อนทั้งหลาย ตากแอร์หน่อยเร็ว
มันร้อนอยู่ข้างนอก
ข้างในดี
ลอตเตอรี่ตำรวจไม่จับ ก็หวยจะได้ไม่
เชิดชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน
ปราบภัยและโผพานให้เข็ดขาม เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้นเราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย